สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม หัวใจมีตีน Ontheway นะครับนำทุกท่านเข้ามาสู่โหมดของการเดินทาง และคลิปนี้ครับจะพาเพื่อนๆเดินทางไกลจากจังหวัด นครราชสีมานะครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดจันทบุรี คลิปนี้ไม่ใช่แค่พาเที่ยวเท่านั้นนะครับ แต่จะเป็นคลิปที่แนะนำเส้นทางแบบละเอียด บอกถนนแต่ละช่วงความยาวจุดที่ต้องระวังจุดอันตราย รวมถึงของดีของเด่นในจังหวัดต่างๆที่เราผ่าน ใครที่กำลังวางแผนเดินทางขับบนถนนเส้นนี้ รับรองว่าดูคลิปนี้จบแล้ว ขับตามได้เลยไม่หลงทางแน่นอนครับ ตอนนี้เราอยู่บนทางหลวงหมายเลขสองนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปที่ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่นั้นเริ่มต้น ที่นู่นนะครับ ปากเกร็ดแล้วก็สิ้นสุดตรงนี้นะครับ ที่นครราชสีมา หรือจะพูดว่าเริ่มต้นที่นครราชสีมา แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ปากเกร็ดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้เราเลี้ยวเข้าที่ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่แล้วนะครับ ในช่วงแรกของถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ ต้นไม้สองข้างทางนั้นเยอะนะครับ เขียวขจี คลิปนี้นั้นถ่ายเมื่อ ประมาณช่วง พฤศจิกายนนะครับ ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ และในช่วงต้นคลิปนี้ครับ เราอยู่ บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วก็อำเภอต่อไปนั้นจะเป็นอำเภอปักธงชัยในจังหวัดนครราชสีมา และผมก็จะสปีดความเร็วของคลิปนะครับ เพื่อให้คลิปนี้นั้น จบเร็วขึ้นแล้วก็เพื่อนๆจะได้ดูทางอย่างครบถ้วนทุกเส้นทางนะครับ ที่ สองข้างทางนั้นเขียวขจีนะครับ จุดสำคัญสำคัญจะให้ดูนะครับวันนี้ แล้วก็จะไปดูบน เขาปักนะครับ แล้วก็เขาโทนที่ เอ่อตรงนั้นนั้นมัน มีอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งนะครับ ไปดูว่าสภาพถนนเป็นอย่างไรทำไมถึง เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งนะครับ ตรงเขาโทน อำเภอแรกที่เราผ่านนะครับ นี่คืออำเภอปักธงชัย จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ ถ้าในตัวตลาดตัวอำเภอ ตอนนี้เราอยู่บนทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ ก็ จะเลี่ยงเมืองออกไปนะครับ เส้นนี้นั้นไม่ผ่านเมืองโดยตรง จากปักธงชัยครับ อำเภอต่อไปก็ เป็นอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ เราจะขึ้นเขาปัก แล้วก็ลงเขาปักที่อำเภอวังน้ำเขียว ช่วงนั้นนะครับ ก็จะมีช่วงที่สำคัญของถนนเส้นนี้นั่นคือเขาโทนนะครับ บริเวณที่เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง และตอนนี้นะครับได้นำเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมขึ้นมาที่เขาปักแล้วนะครับ สำหรับการเดินทางในวันนี้นะครับเส้นทางที่เราจะใช้นะครับจากจังหวัดนครราชสีมา สู่ปราจีนบุรีนะครับที่อำเภอกบินบุรี เราจะใช้ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับ จากนั้นนะครับปราจีนบุรีไปถึงสระแก้ว เราจะใช้ทางหลวงหมายเลขสามสิบสาม และจากจังหวัดสระแก้วถึงจังหวัดจันทบุรีนะครับใช้ถนนสายหลักผ่านพื้นที่ในภาคตะวันออกก็คือทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งเจ็ดนะครับและในตอนนี้นะครับผมอยู่บนทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ช่วงเขาปักนะครับก็คือเขาปัก ก็จะเชื่อมอำเภอปักธงชัยไปจนถึงอำเภอนาดีของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ความยาวของถนนช่วงเขาปักก็ระยะทาง ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรนะครับเป็นช่วงที่ จะใช้เวลานานกว่าปกติเพราะว่ามีทางขึ้นทางลงเขาแล้วก็ทางโค้งต่อเนื่อง วัตถุประสงค์ในการทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับก็อยากให้เพื่อนๆนั้น ได้รับรู้เส้นทางนะครับจากจังหวัดจันทบุรีมาถึงนครราชสีมา หรือว่าจากจังหวัดนครราชสีมาไปจังหวัดจันทบุรีนะครับ โดยการพาขับรถชมเส้นทางอย่างละเอียด ระหว่างทางนะครับ หัวใจมีตีน Ontheway ก็จะเล่าเรื่องราวของถนนเส้นนั้นให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยนะครับอย่าง ความน่าสนใจในช่วงเขาปักนะครับ จะสังเกตเห็นว่าถนนเส้นนี้นั้นสองข้างทางจะเป็นป่าและเขา ช่วงหลังฝนเขียวขจีอากาศดีนะครับขับกลางวันนี่เพลินถ่ายภาพสวยนะครับก็เรียกว่าเป็นช่วงที่วิวธรรมชาติสวยงามมากนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับเป็นเส้นยุทธศาสตร์เชื่อมภาคอีสานกับภาคตะวันออกรถบรรทุกรถขนสินค้าก็จะใช้เส้นนี้เยอะมากนะครับ ถนนนั้นได้รับการพัฒนาเป็นสี่ช่องจราจรนะครับ มีเลนไต่เขาสำหรับรถบรรทุกผิวจราจรค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับในอดีต ส่วนความอันตรายของถนนเส้นนี้แล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ มีโค้งยาวและโค้งต่อเนื่องบางจุดเป็นโค้งบังสายตา รถที่ใช้ความเร็วสูงมีความเสี่ยงหลุดโค้งนะครับ แต่ที่เห็นเร็วๆนี้นะครับไม่ใช่ว่าผมขับเร็วนะฮะเนื่องจากว่าผมนั้นใช้สปีดความเร็วในการตัดต่อ ถนนเส้นนี้อย่างที่บอกครับมีรถพ่วงรถสิบล้อขึ้นลงเขาช้า ลงเขาเร็วบางคันเบรกไม่โดยเฉพาะช่วงลงเขาต้องเว้นระยะห่างไว้เสมอนะครับ นอกจากรถบรรทุกที่ต้องระวังแล้วนะครับ ในช่วงหมอกและฝนครับเพื่อนๆฮะช่วงเช้ามืดและหน้าฝนมีหมอกลงจัดมองเห็นในระยะสั้น ถนนลื่นมากเมื่อฝนตก ส่วนกลางคืนนั้นแน่นอนว่าอันตรายกว่าตอนกลางวัน แสงสว่างบางช่วงน้อยโค้งเยอะมองไม่เห็นรถสวน แนะนำให้ใช้ความเร็วต่ำกว่าปกตินะครับ แต่จะมีความอันตรายอย่างไรนะครับ ปัจจุบันนั้นก็มีความสะดวกสบายมากขึ้น มีจุดพักรถนะครับ มีรถจุดจอดฉุกเฉิน ป้ายเตือนค่อนข้างชัดเจน มีเลนให้แซงในบางช่วง สัญญาณโทรศัพท์ใช้ได้เป็นส่วนใหญ่ ถนนเส้นนี้นะครับ ถ้าเราไม่รีบและก็ขับตามกฎ ก็ถือว่าเป็นถนนที่สวยอีกเส้นหนึ่งนะครับ ขับตามกฎถึงจะเหนื่อยแต่ว่าปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ผ่านตลาดกมเจ็ดสิบเก้านะครับ ถ้าบริเวณนี้นะครับ เลี้ยวขวาก็จะไปที่เขาใหญ่ได้นะครับ ถ้าไม่ลงอุโมงค์นะครับ แต่ลงอุโมงค์เนี่ยเราก็จะมุ่งหน้าไปที่อำเภอนาดีนะครับ ช่วงต่อไปของทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่น่าสนใจอีกช่วงหนึ่งนะครับ ต้องสนใจแล้วก็ใส่ใจเลย เพราะว่าถนนข้างหน้านั้นคือเขาโทนนะครับ ช่วงที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆนะครับ ถนนเส้นนี้เนื่องจากว่ามีทางชันทางลงเขาที่เป็นระยะทางยาวนะครับ ทำให้รถใหญ่นะครับ รถทัวร์รถบรรทุกนั้นเบรกไม่อยู่แล้วก็ลงข้างทางอยู่บ่อยครั้งนะครับ ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ช่วงเขาปู่โทน ถนนเส้นนี้คือหนึ่งในช่วงที่คนขับทางไกลหลายคนรู้จักกันดี ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ช่วงเขาปู่โทนอำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ช่วงนี้เป็นทางลงเขาที่มีความลาดชัน โค้งต่อเนื่อง และมีระยะทางยาวประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลเมตร แม้ถนนจะได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น แต่ยังคงเป็นจุดหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งที่สุด ของทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับ นี่แหละครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราเริ่มลงเขาแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะลงยาวไปเกือบ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาบริเวณนี้มีอุบัติเหตุรุนแรงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งรถบัส รถบรรทุก และรถส่วนบุคคล สาเหตุหลักมาจากการใช้ความเร็วที่สูง การเบรกต่อเนื่องจนเบรกไหม้ และการประมาทในช่วงของการลงเขานะครับ ทางโค้งยาว ริมถนนบริเวณนี้นะครับ จะเห็นศาลเล็กๆที่คนในพื้นที่เรียกว่าศาลปู่โทน หรือว่าศาลเจ้าพ่อปู่โทน เราพูดถึงความเชื่อของชาวบ้านและผู้ใช้ถนนนะครับ เขาเชื่อกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ที่นี่คอยคุ้มครองผู้เดินทาง หลายคนที่ผ่านมาเส้นนี้ จะบีบแตรชะลอรถยกมือไหว้ เพื่อให้การเดินทางปลอดภัย ความเชื่อเรื่องตัวตายตัวแทน เป็นความเชื่อพื้นบ้านที่เล่าต่อกันมาว่า หากมีการประมาทไม่เคารพสถานที่ หรือคนขับด้วยความคึกคะนอง อาจเกิดอุบัติเหตุซ้ำซากได้ในบริเวณเดิม ซึ่งจากเหตุการณ์ต่างๆนะครับทำให้คนยิ่งเกรงและก็ให้ความเคารพมากขึ้น แต่ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือช่วงเขาปูโทน เป็นจุดที่ต้องใช้สติสูงมากในการขับขี่นะครับ ถ้าคุณกำลังผ่านเส้นนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือการเตรียมรถให้พร้อม ตรวจระบบเบรกใช้เกียร์ต่ำในการลงเขา อย่าใช้เบรกแช่ต่อเนื่อง ลดความเร็วและเว้นระยะห่างจากรถคันหน้า โดยเฉพาะรถบรรทุกนะครับ ห้ามขับตามชิดและไม่ควรแซงในจุดอับสายตา ช่วงฝนตกหรือว่าหมอกลง ให้เพิ่มความระมัดระวังเป็นสองเท่า ความศรัทธาอาจช่วยให้เรามีสติ แต่ความปลอดภัยที่แท้จริงเกิดจากการไม่ประมาท ถนนทุกเส้นมีเรื่องราวและเส้นนี้ก็สอนให้เรารู้ว่าถึงทางจะดีขึ้น แต่สติห้ามลดลงนะครับและการเดินทางบนทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ นะครับ ขณะนี้เรากำลังจะผ่านช่วงอุโมงค์เขาใหญ่ทับลาน เราออกเดินทางมาด้วยกันนะครับ จากจังหวัดนครราชสีมา บนทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ นะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปที่จังหวัดจันทบุรี เราอยู่บนทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร และช่วงที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่คือทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ ช่วงอุโมงค์หนึ่งในช่วงถนนที่สำคัญน่าสนใจที่สุดอีกแห่งหนึ่งในถนนสายนี้นะครับ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมถนนช่วงนี้จึงต้องสร้างเป็นอุโมงค์แทนที่จะตัดถนนขึ้นและลงเหมือนในอดีต คำตอบก็คือทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ นี้พาดผ่านพื้นที่รอยต่อของพื้นป่าขนาดใหญ่ ระหว่างอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และอุทยานแห่งชาติทับลานนี่นะครับ เรากำลังจะลอดอุโมงค์ไปนะครับ ในอดีตการตัดถนนผ่านพื้นที่ทำให้พื้นป่าถูกแบ่งออกจากกัน สัตว์ป่าไม่สามารถข้ามไปมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ อาจจะทำให้รถนั้นชน ไม่ว่าสัตว์ไม่ปลอดภัยนะครับ คนก็ไม่ปลอดภัยนะครับ ซึ่งก็ อาจจะสูญเสียทรัพย์สินแล้วก็อาจจะสูญเสียชีวิตได้นะครับการสร้างอุโมงค์ จึงเป็นทางออกที่ช่วยแก้ปัญหาทั้งสองเรื่องนะครับ ก็คือเรื่องความปลอดภัยของผู้ใช้งานและก็เรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติไปพร้อมๆกันนะครับ อุโมงค์แห่งนี้ช่วยให้รถสามารถลอดผ่านภูเขาได้โดยตรง ลดความลาดชันลดความโค้งอันตราย และช่วยให้เกิดความสะดวก ขึ้นอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับ ถนนขึ้นเขาแบบเดิมนะครับ ขณะเดียวกันพื้นที่ด้านบนอุโมงค์ยังถูกออกแบบให้เป็นทางเชื่อมผืนป่าหรือว่าที่หลายคนเรียกว่าสะพานสัตว์ป่า ทำให้สัตว์สามารถเดินข้ามไปมาได้ตามธรรมชาติ อุโมงค์บนทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่จึงไม่ใช่แค่โครงสร้างทางถนน แต่เป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนาที่พยายาม อยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุล สำหรับผู้ที่ขับขี่แม้ช่วงอุโมงค์จะขับง่าย ถนนตรงแสงสว่างดีแต่ก็ยังควร ใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดนะครับเปิดไฟ รถตลอดเวลาผ่านอุโมงค์และเว้นระยะห่างจากรถคันหน้าเสมอ ถนนเส้นนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องราวของการเดินทางแต่ยังมีเรื่องราวของความรับผิดชอบต่อชีวิตต่อธรรมชาติ และต่อผู้ใช้ทางทุกคน นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่นั้นเป็นมากกว่าถนนสายหนึ่งนะครับ เพื่อนๆครับจากทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ตอนนี้ ผมได้นำเพื่อนๆมาถึงตัวอำเภอกบินบุรีนะครับเพื่อที่จะใช้เส้นเลี่ยงเมืองจากนั้นนะครับเราก็จะมุ่งหน้าไปที่ทางหลวงหมายเลขสามสิบสามนั่นเองนะครับเป็นเส้นทางหลักสู่ภาคตะวันออกครับ คลิปนี้เราก็จะได้เห็นสภาพถนนของ ทางหลวงหมายเลขสามสิบสามนะครับ จะใช้ถนนเส้นนี้จากกบินบุรีมุ่งหน้าไปที่สระแก้วนะครับจากนั้นจากสระแก้วก็จะ ไปที่จันทบุรีแล้วนะครับตอนนี้เข้ามาที่ทางหลวงหมายเลขสามสิบสาม ก็ลักษณะถนนก็ตรงยาวนะครับวิ่งได้เร็วนะครับมีสี่ช่องจราจร มีเขตชุมชนเป็นระยะนะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังครับ จุดกลับรถนะครับ รถจักรยานยนต์จากชุมชนแล้วก็ รถบรรทุกที่อาจจะมีบางคันนั้นวิ่งแช่ขวานะครับโดยรวมถนนหมายเลขสามสิบสามถือว่าเป็นถนนที่ขับง่ายนะครับเหมาะกับการเดินทางไกลครับ จากกบินไปสระแก้วนะครับใช้ระยะทางนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง ระยะทางประมาณเก้าสิบกิโลเมตรนะครับ ถนนสายนี้ชื่อว่าถนนสุวรรณศรเชื่อมพื้นที่ปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีเป็นถนนสายหลักของภาคตะวันออกใช้เดินทางทั้งท่องเที่ยวการค้าแล้วก็การส่งออกชายแดน ตอนนี้นะครับมาถึงแยก จังหวัดสระแก้วแล้วนะครับจากสระแก้วเลี้ยวขวาครับ ตอนนี้เราอยู่บนทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งเจ็ดแล้วนะครับ เมื่อเราเดินทางมาถึงจังหวัดสระแก้วตามคลิปนะครับเพื่อนๆเจอสี่แยกแล้วให้เลี้ยวขวาไปที่ทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งเจ็ด ถนนสายจันทบุรีสระแก้วนะครับแต่เมื่อสักครู่นั้นเราเดินทางมาจากสระแก้วเพื่อที่จะมุ่งหน้า ไปจันทบุรีนะครับ ถนนสายนี้นั้นเป็นทางหลวงแผ่นดินที่เชื่อมต่อระหว่างจังหวัดจันทบุรีกับจังหวัดสระแก้ว เดิมนั้นเป็นถนนสองช่องจราจรตลอดสาย จากนั้นนะครับได้รับการขยายช่องจราจรเป็นสี่ถึงหกช่องจราจรเกือบตลอดสายแล้วนะครับ เริ่มจากปากแซงตัดกับถนนสุขุมวิทหลักกิโลที่สามสามสามบวกสามสามสามในอำเภอเมืองจันทบุรีจังหวัดจันทบุรี โดยถนนเส้นนี้นะครับก็จะผ่านอำเภอมะขามโป่งน้ำร้อนอำเภอสอยดาวและเข้าสู่จังหวัดสระแก้ว โดยผ่านอำเภอวังสมบูรณ์วังน้ำเย็นเขาฉกรรจ์แล้วก็ ผ่านถนนสระแก้วเขาหินซ้อนไปสิ้นสุดที่แยกสระแก้วตัดกับถนนสุวรรณศรเมื่อสักครู่นะครับแต่ในทางกลับกันนะครับขณะนี้เรากำลังเดินทางจากสระแก้วเราก็จะผ่าน อำเภอเขาฉกรรจ์นะครับอำเภอวังน้ำเย็น จากนั้นนะครับก็เข้าที่อำเภอวังสมบูรณ์ ผ่านอำเภอสอยดาวอำเภอโป่งน้ำร้อนอำเภอมะขามแล้วก็จะเข้าสู่จังหวัดจันทบุรีนะครับ นี่นะครับสภาพถนนนั้นดีมากนะครับเพื่อนๆคลิปที่เห็นเร็วๆนี้ไม่ใช่ว่าผมขับรถเร็วนะครับเพียงแต่ว่าผมใช้การตัดต่อที่เร่งสปีดความเร็วนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้เห็นถนน เกือบตลอดทั้งสายนะครับ ตอนนี้เราได้เข้าสู่จังหวัดจันทบุรีที่อำเภอสอยดาวนะครับ บรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปทันทีนะครับ มีภูเขาเยอะขึ้น สองข้างทางนั้นก็จะเต็มไปด้วยสวนผลไม้ ภูเขาและก็ธรรมชาติ ถนนอาจจะแคบลงในบางช่วงนะครับ ต้องใช้ความเร็วที่พอเหมาะ ของดีจังหวัดจันทบุรีนี่ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ทุเรียนมังคุดเงาะ ผลไม้นี่ก็มีแทบทุกชนิดนะครับของเมืองไทย อาหารทะเลนะครับ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เช่นชุมชนริมน้ำ โบสถ์วัด และทะเลนะครับ ถือเป็นปลายทางที่ขับมาแล้วหายเหนื่อยจริงๆนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ สรุปเส้นทางนะครับในการเดินทางวันนี้จากนครราชสีมาปราจีนสระแก้ว แล้วก็สิ้นสุดที่จังหวัดจันทบุรี เป็นเส้นทางที่ขับได้ทำเวลาได้นะครับ ถนนดี ถนนส่วนใหญ่นั้นเป็นสี่ช่องจราจรนะครับ แต่ก็ต้องระวังในช่วงเขาแล้วก็ระวังรถบรรทุกของถนนทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับ ต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับ ขับเส้นนี้ขับตามผมมาไม่หลงทางแน่นอน และคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ถ้าชอบคลิปแนวทาง แนะนำเส้นทางนะครับ ขับรถเที่ยวดูยาวฟังเพลิน ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอทิ้งท้ายด้วยเพลงบรรเลง แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่รับชม สวัสดีครับ